แค่คำอวยพรให้โชคดี ที่จะใช้แทนคำคำนี้
เอาล่ะในช่วงนี้ครับสวัสดีคุณผู้ฟังชาว เก้าสิบห้า สบายสเตชันครับ
หัวใจ
ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ เก้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์สถานีนี้แสนสบายนะครับในช่วงสบาย Special Night ฮะกับดีเจน้องแบงค์ฮะดีเจหนุ่มน้อยอารมณ์ดีหน้าตาก็ดีเหมือนกันคุณผู้ฟังฮะสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับนะฮะคุณผู้ฟังอยู่กับดีเจแบงค์เนี่ยแล้วก็วันนี้สบาย Special Night จริงคุณผู้ฟังครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับถึงหนึ่งท่านฮะนั่นก็คือพี่เต้ยฮะขอเสียงปรบมือพี่เต้ยเลย
สวัสดีครับ
เออวันนี้เรามาอยู่กันสองคนนะฮะสองข้างหลังคือ background
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ส่วนเกี่ยวข้องอะไรฮะ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
พูดง่ายๆคือแคทแลบมา
ได้ครับผม
ไม่ใช่ฮะคุณผู้ฟังฮะเขากลับมาอีกครั้งคุณผู้ฟังครับกับพี่ก๊อฟนั่นเองอ่า
สวัสดีครับ
หลังจากที่ช่วงอ่าอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าฮะ
ไม่รู้นะละ
อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วที่
ปีปีที่แล้ว
ปีไม่ไม่ถึงปีฮะ
ประมาณสามปีที่แล้ว
พี่เต้ยต้องการที่จะสื่ออะไรฮะ หลังจากที่พี่ก๊อฟเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ในช่วงรายการผมพี่เต้ยฮะ
จ้ะ
อ่า
หลังจากที่ทำให้กระแสรายการตกต่ำไปเยอะ
โอ้
กลับมาอีกครั้งนะเพื่อดึงกระแสของเราต่อนะ
ดึงลงใช่ไหมดึงลงอีก
ดึงลงอีก เพื่อดึงลงฮะ วันนี้เนี่ยต้องบอกด้วยนะแล้วกันว่าเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของของอะไรรู้ไหมฮะ ของอะไรรู้ไหมฮะ
ของผม
อ๋ออย่างนั้นนั่นเอง
ถูกต้องฮะ เราจะพูดคุยกันเรื่องนั้นนั่นเองฮะไม่ใช่แล้วเราพูดคุยกันเรื่องราวของความรัก
จ้ะ
ถึงแม้หน้าตาเราสามคนเนี่ยจะไม่ช่ำชองเรื่องความรักนะฮะแต่
เออ
เออ
ก็รู้ไหมฮะเพราะอะไรฮะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราไม่ค่อยช่ำชองกันจริงๆ อะไรฮะ อะไรฮะอ่าในช่วงนี้ฝากหน่อยก็แล้วกันคุณผู้ฟังครับนะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะฟังเพลงไหนนะครับรวมไปถึงเข้ามาพูดคุยกับพวกเราสามคนแบบสดๆนะฮะที่หน้าไมค์หลังไมค์ครับศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สามถึงสี่นะครับแล้วก็ติดตามทางออนไลน์ด้วยฮะที่ไหนฮะพี่ก๊อฟ
ครับที่ สบาย สเตชัน ดอท คอมหรือ
อ่า
Facebook ของเรา
ถูกต้องครับ
ครับผม สบาย Station
เนี่ย วันนี้เนี่ยเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของความรักนะครับก็รู้ๆอยู่พี่ก๊อฟก็มาจากราชภัฏนะส่วนพี่เต้ยเนี่ยพี่เต้ยเนี่ยมองดูจากหน้าตาพี่ก๊อฟฮะให้พี่ก๊อฟตอบว่าพี่เต้ยมาจากไหนฮะ
มาจากไหน อืม
อย่ากัดกันนะ
โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์
อย่ากัดกันนะ
ไม่ผมว่านี่นะมองดูจากหน้าตาพี่เต้ยฮะมองดูหน้าตาท่าทางเนี่ยนะวันนี้มาปล้นสถานี
อ่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเขาได้จับได้แล้วนะคนปล้นปล้นทองอยู่อยู่เยาวราชอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยคงเป็นคนนี้คุณผู้ฟังนะ
อ๋อ ใช่
ไม่ใช
เอาพี่เต้ยแนะนำตัวหน่อยก็แล้วกันครับ
่ อ่าสวัสดีนะครับสวัสดีคุณผู้ฟังนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับและคุณผู้ฟังที่อยู่ทางหอพักนะครับ
เฮ้ยต้องมีเลทไหมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
เออ
เดี๋ยวนะพี่เต้ยฮะ
เออ
เอาพี่ก้อนฮะพี่เต้ยต้องการจะสื่ออะไรกับเราครับช่วงนี้นะฮะขอเชิญคุณริวจิตสัมผัสนะ
เอ้ยวันนี้มันพุธด้วยนะ
คุณริวติดรายการคุณริวติดรายการ
เออใช่ฮะ อ่ะพูดหน่อยพี่เต้ยฮะ
อ่าผมผมนะครับมาจากสาขาวิชาคณิตศาสตร์นะครับคณะครุศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ
อื มครับ ปีไหนฮะ
ปีสามครับผม
สาบาน
สาบานได้นะ
นึกว่าปีห้านะฮะ
อื
มองดูจากลักษณะหน้าตาแล้วก็ท่าทางแล้วนะฮะ
น่าอาจจะไปก่อนนะครับแต่ความรู้ยังไม่ถึงนะอ่าณจุดนี้
เออนะ ถามหน่อยก็แล้วกันนะอ่าฟัง เก้าสิบห้า สบายสเตชันเนี่ยบ่อยไหมฮะ โอ้โหสุดยอดฮะ
ให้เขาตอบก่อน
ขอขอคิดดูก่อนได้ปะก็ก็ฟังบ่อยครับ
อ่ะมาฟัง อืมนะฮะ
ส่วนมากจะฟังฟังช่วงนี้อะครับบ่อย
ครับผมนะฮะ
ฟังช่วง
ช่วงเนี่ยมันจะมีช่วงนะพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟฟังบ่อยใช่ไหมฮะช่วงเช้าเช้าช่วงของใครฮะ
อ่า จะ
เฮ้ยเตรียมกันก่อนไหม
ฟังแต่ช่วงนี้ครับ
ช่วงเช้าพี่บอลอะไรฮะพี่บอล
พี่บอนนี่
ถูกต้อง
เออ
ช่วงพี่บอลนี่ฮะช่วงอะไรรู้ไหมฮะ ลืม
ลืมแล้ว
สบายลวกไข่ฮะ
เฮ้ย
สบายลวกไข่
เฮ้ย
ให้ให้
ไข่เอ้ยเนี่ย
ให้ไม่ใช่ไฮโลนะ ไฮลวกไข่
ไข่ลวกไข่
นะสบายช่วงลวกไข่
เฮ้ย
นะฮะช่วงพี่บอลนี่
เฮ้ยอยากมาบ้างอะ
ลวกไข่
ถูกต้อง
กว่าจะได้กินไข่อะ
แล้วก็มีช่วงพี่เกลียงนะฮะฟังบ่อยนะพี่เต้ยฟังบ่อยใช่ไหมครับ
ครับผม
ช่วงสบายแชร์สบายอะไรฮะ
เออแชร์อะไรนะแชร์อะไรแชร์อะไร เฮ้ย
ช่วงสบายแชร์สบายทอล์กฮะ
อ่า
พี่เต้ยนี่ฟังบ่อยช่วงนี้นะชวนเวลาลงเวลาเรียนหรือชวนผมฟังตลอดเลย
บ่อยมาก เออ
นะไม่โฟกัสเรื่องเรียน
ไม่ไม่ไม่
สาบาน
เนี่ยพูดถึงเรื่องเรียนนิดหน่อยก็แล้วกัน
นะ
ผู้ชายคนนี้พี่ก๊อฟนี่ฮะเวลาที่เราเรียนพี่เต้ยฮะจำได้ไหมเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะเวลาที่เขาเรียนเราสิ่งคำแรกที่เราจะถามเขาอะไรรู้ไหมฮะวันนี้เนี่ยวิชาที่คุณเรียนคุณชาร์จแบตโทรศัพท์มาเต็มหรือยัง
อ่ะฮะ คำถามแรกก่อนเข้าห้องเลยใช่ไหม
เดี๋ยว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 
ถูกต้อง
พี่พูดมานี้ พี่แบงก์ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
บอกได้คำเดียวนะฮะว่าบุ๋ย
บุ๋ย
ไม่ใช่ฮะผมเป็นคนโฟกัสเรื่องเรียนมากนะฮะโดยเฉพาะกับพี่เต้ยเดี๋ยวสองคนนี้เวลาเรียนเราเนี่ยจะโฟกัสเรื่องเรียนนะฮะโดยเฉพาะเห็นผู้หญิงผู้หญิงมาเนี่ยศูนย์แปดหนึ่งนี่ก็พูดกันไปนะฮะ
อ่า เออ
อะไรในช่วงนี้เราก็พูดคุยกันทักทายกันนะฮะภาษาเพื่อนๆกันไปนะฮะ
พี่ปลาหมึก
อ่ะ
แล้วก็ในช่วงหน้าเนี่ยฮะเราจะกลับมาจัดเต็มนะฮะในเรื่องราวของความรักนะครับวันนี้จะเป็นการเปิดใจครั้งแรกถึงเรื่องราวของความรักของสองหนุ่มนะฮะของสองหนุ่ม
เอาเหรอ ทำไมเราไม่ ตอนที่ชวนเรามาทำไมไม่ได้พูดแบบนี้วะ
จริงๆฮะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นการเปิดใจเรื่องความรักของพี่เตอร์และพี่ก๊อฟครั้งแรกนะฮะไม่เคยเปิดเผยได้ที่ไหนมาก่อน
ฮะ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าไม่มีที่ไหนให้เปิดเผย
นะ ไม่มีที่ไหนรับฟังใช่ปะอ่า
ถูกต้องวันนี้เรื่องราวความรักสองคนนี้คุณผู้ฟังฮะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของความรักที่น่าสนใจมากใครพลาดดีนะผมบอกได้คำเดียวว่า พลาดฮะ
โอ้ไอศติมครับไอติมครับ
แล้วก็นะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะเข้ามาตอบคำถามของคุณผู้ฟังนะครับที่ถามเข้ามาในช่วงของรายการเยอะมากนะ
อืม
เนี่ยฮะหลากหลายคำถามที่จะให้สองคนนี้ตอบคำถามนะฮะไม่ว่าจะเป็นเวลาที่แอบรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะต้องทำอย่างไรตอบได้ไหมฮะตอบได้ไหม
ตอบได้
โอ้เก่งมากฮะเก่งมาก
ก็แอบรักไปเลย
เก่งมากถูกต้องนะฮะอย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบอุบไว้ก่อนนะฮะ
ก็แอบรักไปเลยอ๋อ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 
เวลาที่เอ่อเอ่อรักเขาข้างเดียวแล้วทำยังไงฮะ
ทำไมต้องขำทำไมรักเขาข้างเดียวแล้วต้องขำด้วย
ผมมองหน้าพี่ก๊อฟ
คุณคุณเคยใช่ไหม
ไม่ใช่ผมเนี่ยคือตลอดนะ
อย่างนี้แหละหน้าตาไม่ให้ใช่ปะ
จริงๆครับมันมีหลากหลายคำถามฮะ
มีมีวิธีแก้ครับพี่แบงค์ถ้าถ้าเรารักเขาข้างเดียวใช่ไหมครับวิธีแก้ง่ายเราก็ต้องรักเขาสองข้าง
ยังไงฮะ อืม ครับ ขอบคุณนะมันเป็นมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องมากนะแล้วก็ใช้จิตวิญญาณในการคิดมาก
ใช่ หรือเปลี่ยนไปเป็นสามข้างก็ได้
พี่ก๊อฟนะฮะพี่ก๊อฟรักเก้าสิบห้าสบายสเตชันไหมฮะ ถ้าพี่ก๊อฟรักนะฮะพี่ก๊อฟเลิกเล่นมุก
ไม่
แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนคิดอย่างนั้นเยอะ
นี้นะ อ่ะนะฮะในช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน
ครับ
นะครับขอบคุณทั้งสองคนนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะฮะ
ครับ
พรุ่งนี้พบกันใหม่นะฮะวันนี้ก็จบรายการเพียงเท่านี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
เอาละ
จะบอกว่าจะบอกว่าไม่ใช่ผมนะนะที่ปล้นร้านทองเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วนะครับไม่ใช่ผมแล้ว
เออ เจอแล้วนะ
เฮ้ยคุณตั้งใจทำงานหน่อยสิ
อ่า
อ่ะนะครับ
เจอ เจอแล้วนะครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าฮะวันนี้ผมรู้สึกว่าผมจัดรายการลำบากคุณผู้ฟังฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ใช่น้องใช่นุ่งที่เอามาสับกันนี้นะ เพราะว่าน้องน้ำเพชรมาน้องนัดมาฮะเราเรียกมาเลยมาเผาและสับอย่างเดียวฮะ
อ่า อ่า
น้องเขาก้มหน้าก้มตารับอย่างเดียวอันนี้คือเพื่อนคุณผู้ฟังฮะก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ยอมฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับพวกเราสามหนุ่มสามมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมืดนะฮะ
อ่า
มุม มุมหน้าต่างนะฮะแล้วก็มุมมุมสว่างมุมเทวดาอย่างผมด้วยคุณผู้ฟังฮะเดี๋ยวพูดคุยในเรื่องราวของความรัก
โอ้ เลิศมากถ้าถ้าดีเจเนี่ยยกยอปอปั้นตัวเองเลิศมาก
พยายามเข้าใจกัน
พี่เต้ พี่เต้ต้องการที่จะสื่ออะไรกับเราหรือเปล่าฮะ
คงไม่มีสาระนะคนนี้
เออนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าฮะมาพูดคุยกันเรื่องราวของความรักที่
มัน
ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะฮะหนึ่งซิงเกิลนี้ฮะเข้ากับบรรยากาศของประเด็นพูดคุยฮะ
ตรง
มีซิงเกิลของสแตมฮะสามบาทฮะ
มันคง ที่ทำให้ใจฉัน
เดี๋ยว ราคาใช่ไหม
ราคาสแตมฮะสแตมนะหนุ่มผู้ชายคนนี้ฮะมันคงเป็นความรักครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงสบายสเปเชียลไนท์ครับ
แม้ว่า แม้ว่าฉันต้องพลาด